สวัสดีค่ะ งานการพยาบาลตรวจโรคศัลยกรรมกระดูกและข้อ เวชศาสตร์ฟื้นฟู ให้บริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกทุกเพศทุกวัย ทางด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อ เวชศาสตร์ฟื้นฟู และกายอุปกรณ์ เราดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก ข้อต่อ เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ และเส้นประสาท ยกเว้นกระดูกกะโหลกศีรษะ กระดูกบริเวณใบหน้า และกระดูกซี่โครง ปัจจุบันโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ได้ปรับปรุงระบบบริการให้เกิดความรวดเร็ว และยังคงเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับขั้นตอน และจุดบริการของหน่วยตรวจศัลยกรรมกระดูกและข้อเวชศาสตร์ฟื้นฟูกันค่ะ ผู้รับบริการที่มีนัดและมาตรงนัด ให้ท่านนำบัตรนัดสแกนบาร์โค้ดหรือเสียบบัตรประชาชนที่ตู้คีออสด้านหน้าหน่วยตรวจ เพื่อรับรหัสประจำตัว หลังจากนั้นชั่งน้ำหนักและวัดความดันโลหิตก่อนนะคะ จุดที่ 1 เป็นจุดบริการรับบัตรคิวและประเมินอาการ จุดที่ 2 เป็นจุดบริการเรียกชื่อเข้าพบแพทย์ โดยผู้รับบริการสามารถดูรหัสประจำตัว ตามช่วงเวลาที่หน้าจอทีวีนี้ และหากต้องการสอบถามสถานะการเรียก สามารถติดต่อสอบถามจากเจ้าหน้าที่จุดนี้ได้ค่ะ จุดที่ 3 เป็นจุดบริการทำหัตถการผู้รับบริการที่แพทย์ให้ทำหัตถการเพิ่มเติม เช่น ทำแผล เข้าเฝือก ตัดไหม ให้ท่านติดต่อที่จุดบริการนี้ได้เลยค่ะ จุดที่ 4 รับใบยาบัตรนัด และให้คำแนะนำขั้นตอนต่างๆ หลังจากที่ผู้รับบริการออกจากห้องแพทย์แล้ว เช่น การเตรียมตัวก่อนผ่าตัด การส่งต่อไปยังแผนกอื่นๆ เป็นต้น
กรณีต้องการชำระเงินสามารถใช้บริการณงานการเงินผู้ป่วยนอกได้ดังนี้ การเงินณชั้น 1 อาคารดุลโสภาค ติดกับห้องจ่ายยา 1 และด้านหน้าหน่วยตรวจศัลยกรรมกระดูกและข้อ การเงินณชั้น 2 อาคารดุลโสภาค การเงินณชั้น 1 อาคารหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ซึ่งอยู่ในหน่วยตรวจเวชศาสตร์ทั่วไปและครอบครัว กรณีมีใบสั่งยาให้ยื่นใบสั่งยาณห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกต่างๆ ดังนี้ ห้องจ่ายยา 1 ชั้น 1 อาคารดุลโสภาค ห้องจ่ายยา 2 ณ ชั้น 1 อาคารหม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์ซึ่งอยู่ภายในหน่วยตรวจเวชศาสตร์ทั่วไปและครอบครัว หรือกรณีที่ท่านมีแอปพลิเคชัน TUH for All สามารถดูลำดับและการเรียกคิวรับยาผ่านแอปพลิเคชันได้ โดยไม่ต้องรอหน้าห้องจ่ายยาได้นะคะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับบริการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ